สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Mesara นะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอแอปที่สะดวกนะคะ ใช้งานได้ง่ายเนาะ ที่ควรมีติดในเครื่องนะคะ ก็แอปตัวนี้จะชื่อว่าแอป Store Card นะคะ ตัวนี้จะเป็นการเก็บบัตรสมาชิกต่างๆของเรานะคะ ที่เรามีนะ เอามาสแกนไว้บนในแอปของเรานะคะ เวลาไปไหนเนี่ยเราไม่ต้องใช้บัตรแล้วนะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้นะคะ ในการสแกนได้เลยเนาะ แล้วก็มันยังสามารถที่จะเชื่อมต่อกับ Apple ของเรา Apple Watch ของเรานะคะ เพื่อที่จะให้ QR code ไปอยู่ตรงนี้แล้วก็สแกนได้เลยนั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันนะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะสำหรับ Store Card ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราเปิดขึ้นมาก่อนนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดสามารถดาวน์โหลดได้บน App Store ฟรีนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายโดยพิมพ์คำว่า Store Card ตัวนี้ขึ้นไปก็จะเจอแล้วนะคะ เปิดขึ้นมาเนาะ นี่นะคะ เราก็ไปที่เพิ่มบัตรนะคะ นี่ก็จะมี The One Card นะคะ Makro Tesco Blue ก็คือ PTT นะคะ ก็คือปตท.นั่นเองนะ Starbucks Big C Boots ต่างๆ บัตรมีแทบจะเยอะมากๆนะคะ ให้เราได้เลือกแอดเข้าไปเนาะ นี่นะคะ เยอะมากเหมือนกันนะ แล้วก็สำหรับใครที่ไม่มีเนาะ เดี๋ยววันนี้บัตรมีอยู่ตรงนี้นะคือเป็น My Card ของเครือของแบรนด์เสื้อผ้านะคะ อันนี้เนาะ ไม่มีอยู่ในตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองแอดอันอื่นไปนะคะ เราก็สามารถพิมพ์บัตรอื่นนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็ป้อนด้วยตนเองนะ เพิ่มจากการถ่ายภาพก็ได้นะคะ เราถ่ายไว้แล้วก็เพิ่มก็ได้ หรือป้อนด้วยตัวเองก็ได้นะคะ เราก็ใส่หมายเลขบัตรนะ 508350 เป็น just found นะคะ บันทึกเนาะ ก็จะได้โค้ดแบบนี้ขึ้นมาแล้วนะคะ ก็จะเป็น 508350 แบบนี้นะคะ เป็นบัตรของ Just Found นั่นเองนะ บันทึก เราจะใส่รูปไปด้วยก็ได้นะคะ ใส่รูปภาพ เราก็จะถ่ายใช้รูป เราก็ใส่รูปไปสักนิดนึงนะ โอเค ตอนนี้บัตรก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ก็จะเป็นบัตรของชาร์จเปล่านะคะ เวลาเราจะใช้ก็สามารถแตะขึ้นมาแล้วก็ให้เขาสแกนได้เลยนะ หรือนะคะ มาดูกันเชื่อมต่อของ Apple Watch กันนะคะ ไปที่ Watch นะคะ ไปที่ Watch ตรงนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็เลื่อนมาว่ามัน sync กับนี่ Store Card มีแล้วเนาะ เรียบร้อย Store Card เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใน Apple Watch เนี่ยมันเชื่อมต่อไหม นี่มาแล้วนะคะ นี่เนาะ ก็จะมีตัว Just Pound ของเราที่เราเพิ่มเข้าไปนะคะ เวลาเราจะใช้ก็สามารถแตะเข้าไปแล้วก็ไปสแกนได้เลยนะ แบบนี้นะ ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ ถือว่าเป็นบัตรเป็นแอปอีกแอปที่สะดวกมากๆสำหรับใครที่เอาไว้เก็บ Member Card เนี่ย เราไม่ต้องพกไปแล้วนะคะ เราก็ใช้แอปตัวนี้ในการสแกนได้เลยนะคะ ง่ายมากนะคะ โอเค วันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ เป็นแอปดีๆอีกตัวหนึ่งเนาะ ถ้ายังไง ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ